อุบัติเหตุ สิ่งที่อาจจะทำให้ลดอุบัติเหตุได้ก็คือในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎจราจร
ครับ
ตอนนี้มีการปรับเรื่องของอัตราโทษอะไรต่างๆเนี่ยใหม่ทั้งหมดนะคะ เราก็อาจจะต้องดูกันหน่อยว่ามีอะไรที่ปรับเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ครับ
นะคะ อย่างล่าสุดตำรวจจราจรเชียงใหม่ค่ะผู้ชมได้มีการตั้งด่านตรวจขันวินัยจราจรนะคะ บนถนนท่าแพในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ พบผู้ขับขี่บางส่วนไม่พกใบอนุญาตขับขี่ และคนนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัย แต่เรื่องนี้ก็ยังคงปรับในอัตราเดิมไปอีก 3 เดือนนะคะ ตำรวจจราจรภูธรจังหวัดเชียงใหม่ตั้งจุดกวดขันวินัยจราจรบริเวณถนนท่าแพหน้าพุทธสถาน ตรงข้ามกับจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นถนนสายหลักค่ะ โดยพบว่ามีผู้นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์บางส่วนยังไม่สวมหมวกนิรภัยนะคะ หรือว่าผู้ขับขี่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ นอกจากนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีการเช่ารถจักรยานยนต์ท่องเที่ยว ก็ไม่พกใบอนุญาตขับขี่ จึงได้ออกใบสั่งให้เสียค่าปรับที่สำนักงานศูนย์การจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ก็ระบุว่าเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นการรณรงค์การปฏิบัติการจราจรเพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ซึ่งเกิดอุบัติเหตุมากเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันมีการประกาศใช้อัตราเปรียบเทียบปรับจากประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 โดยกำหนดจำนวนค่าปรับไว้ทั้งหมด 155 ข้อ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่จะใช้อัตราค่าปรับเดิมอีก 3 เดือน เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบและขอให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายกฎจราจรอย่างเคร่งครัดอีกด้วยครับ